กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณา อภิปรายให้ข้อคิดเห็นนะครับ เพิ่มเติม 2-3 ประเด็นครับ ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของกระท่อมนั้นเนี่ย เราได้มีการประสานงานแล้วก็จะจัดทำข้อมูล อย่างน้อยก็จะแจ้งให้ทางสมาชิกได้ทราบครับ โดยทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ท่านก็ได้มี เป้าหมายในการวิจัยเรื่องนี้และมีความคืบหน้าไปแล้วพอสมควรครับสำหรับเรื่องกฎหมายนั้นตอนที่เราทำเรื่องพลิกโฉมสมุนไพรนั้นก็ได้รวบรวมกฎหมายไว้ทั้งหมด 40 ฉบับครับ มี 3 เล่มแยกกันไว้แล้วเดี๋ยวเราจะประสานกับท่านรองอธิบดี กรมการแพทย์ แล้วก็ในส่วนของปลัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อช่วยขับเคลื่อนนี้ต่อไปกับกรณีของเรื่องของคณะกรรมการจริยธรรมนั้นเดี๋ยวผมจะประสานกับทางวช.ครับของกระทรวงอวได้ติดตามความก้าวหน้าให้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมก็ใคร่ขอขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกรรมาธิการ การเกษตรครับ กรรมาธิการทางด้านสาธารณสุข กรรมาธิการกฎหมายนะครับ ที่ได้ส่งผู้แทนเข้ามาร่วมในการศึกษาครั้งนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ มหาวิทยาลัยสงขลามหาวิทยาลัยนเรศวร ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร แล้วก็ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณสยมพรศิรินาวินท่านรองอธิการบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับ ที่ได้กรุณาเข้ามาร่วม แล้วก็มีส่วนในการที่จะทำให้เอกสารนั้นสำเร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ